จำข่าวที่เคยเล่าเรื่องดราม่าบอลโลกทีมญี่ปุ่นเยอรมนีได้ไหมครับ ที่เคยบอกว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งในทีมเยอรมันทำท่าวิ่งเหมือนต้องการจะเหยียดทีมจากเอเชียว่าขาสั้น แต่ผลบอลล่าสุดที่ออกมานะครับ ญี่ปุ่นพลิกชนะสเปนไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเก็บเพิ่มได้เป็น หก คะแนน กลายเป็นแชมป์ของกลุ่มไปเลย ได้ทะลุเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนสเปนเนี่ยได้เข้ารอบเป็นอันดับที่สอง ด้านทีมเยอรมันกับคอสตาริกาก็ต้องตกรอบไปตามระเบียบนะครับ แต่ก็เกิดดราม่าขึ้นมาอีก เมื่อมีคนจับผิดลูกนี้ว่าบอลออกไปแล้วหรือยัง ถึงขั้นบอกว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยโกง เพราะมองยังไงบอลก็ออกไปแล้ว แล้วคุณล่ะคิดว่ายังไง แต่ล่าสุดฟีฟ่าได้ออกมาอธิบายแล้วนะครับ ถึงจังหวะปัญหาที่ทีมญี่ปุ่นเปิดบอลจากเส้นหลังที่ดูเหมือนออกไปแล้ว ก่อนที่อาโอะทานากะทำประตูชัยให้ญี่ปุ่นชนะสเปนไป สองต่อหนึ่ง โดยยืนยันว่านั่นเป็นการตัดสินที่ถูกต้อง แม้ดูเผินๆ เหมือนลูกบอลจะออกไปทั้งใบแล้ว และจากมุมกล้องบางด้านที่เหมือนลูกบอลออกไปเต็มใบ แต่ฟีฟ่าอธิบายจากภาพมุมมองด้านบนว่าส่วนโค้งของลูกบอลเนี่ยยังอยู่ในเส้นแม้ไม่กี่มิลลิเมตรก็ตาม กฎระบุว่าลูกบอลอยู่ในการเล่น ถ้าความโค้งของลูกบอลอยู่ในเส้น ซึ่งมีการตัดสินออกมาแล้วนะครับ หลังจากเอาภาพไปเล่นซ้ำรวมถึงมุมมองภาพของกล้องที่เส้นประตู เพราะงั้นผลบอลคู่นี้ครับ ถือเป็นการตัดสินที่ฟีฟ่าให้การยอมรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลิกดราม่ากันได้ เพราะยังไงก็กลับไปแก้ผลบอลไม่ได้แล้ว ส่วนทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไป เขี่ยเยอรมันตกรอบแรก นี่แหละที่เขาเรียกว่าหัวเราะทีหลังดังกว่าจริงๆ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก